การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจพญาไทนะคะเมื่อคืนนี้ค่ะมีการสนที่กำลังกันนะคะเพื่อที่สกัดจับกลุ่มวัยรุ่นที่มารวมตัวกันประมาณ
ครับ
200 คน แล้วก็ยึดของก็คือมอเตอร์ไซค์นะคะประมาณ 100 คัน คือเด็กๆกลุ่มนี้ยังไม่ได้มีการออกมาแข่งรถนะคะแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจลักษณะก็คือเป็นการป้องปรามมาไว้ก่อนนะคะป้องกันไม่ให้มีการก่ออาชญากรรมในอนาคตค่ะ
ครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบกลุ่มวัยรุ่นที่ตำรวจ จับกลุ่มได้เหล่านี้นะคะบางคนพบปัสสาวะว่ามีสารเสพติดอยู่ด้วยค่ะซึ่งนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 2:30 น.นะคะสถานีตำรวจนครบาลพญาไททางพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษได้แถลงผลการระดมป้องกันการแข่งรถในทางสาธารณะเพื่อพิทักษ์เด็กและป้องกันอาชญากรรมบนท้องถนนบอกว่าถึงแม้จะไม่พบการแข่งรถในเส้นทางต่างๆแต่เจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจตราอย่างเข้มข้นค่ะเพราะการรวมตัวกันนี้อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ในภายหลังโดยอาจจะมีการนัดหมายรวมกลุ่มกันตามร้านเกมหรือว่ารวมกลุ่มกันกลุ่มเล็กๆเพื่อขี่จักรยานยนต์ไปมาค่ะซึ่งนี่ก็เป็นการปรับเปลี่ยนวิธีในการปฏิบัติการของตำรวจนะคะโดยที่จะเน้นการป้องกันการรวมตัวกันของกลุ่มวัยรุ่นและป้องกันอาชญากรรมบนท้องถนนส่วนที่กำลังกันหลายหน่วยเลยค่ะอย่างเช่นกองบังคับการสายตรวจปฏิบัติการพิเศษ 191 กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล 1พื้นที่นี่ก็จะเป็นกลุ่มจุดเสี่ยงนะคะในการรวมตัวแข่งขันกันอย่างเช่นบริเวณแยกตึกชัยแยกโรงกรองน้ำถนนพระราม 6 แยกประดิพัทธ์ถนนกำแพงเพชรแยกสวรรคโลกและก็ที่ถนนเทิดดำริค่ะ
ครับก็ไปจับกลุ่มได้นะฮะขออภัยครับเป็นไปตรวจได้นะฮะ200 คนที่อาจจะเข้าข่ายความผิดนะครับส่วนใหญ่เป็นเยาวชนครับอายุต่ำกว่า 18 ปีมี 21 คนนะครับตรวจปัสสาวะครับมี 4 คนในจำนวนนี้นะฮะที่มีสารเสพติดและพบของกลางเป็นรถจักรยานยนต์ดัดแปลงสภาพก็อันนี้โดนความผิดแน่ๆฮะตามพรบจราจรทางบกนะครับก็ตรวจพบ 100 คันอังคารนี้ครับทางตำรวจก็จะเชิญผู้ปกครองของเยาวชนทั้งหมดมาอบรมทำความเข้าใจเพื่อที่จะไปอบรมบุตรหลานต่อไปนะว่าต่อไปควรทำตัวอย่างไรเป็นการป้องปรามเอาไว้ก่อนนะ
ในวันนี้เท่าที่เห็นเนี่ยไม่มีการแข่งรถวันนี้นะครับนะซึ่งก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะครับเพราะว่าเราได้มีการกวดขัน เอาจริงจังนะครับนะมา หลายสัปดาห์แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เห็นได้ว่าไม่มีนะแต่ว่าอาจจะมีกลุ่มที่มั่วสุมหรือว่าเตรียมความพร้อมเตรียมการเพื่อจะมาแข่งรถบ้างอะไรบ้างนะฮะส่วนนี้เราก็ตัดไฟแต่ต้นลมนะครับก็มีการจับกุมดำเนินคดี ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นในวันอังคารเวลา 10 นาฬิกานะครับจะเชิญผู้ปกครองทั้งหมดนะครับเข้ามาอบรมเข้ามาแนะนำตักเตือนนะครับ คือก็ต้องฝากถึงผู้ปกครองทุกท่านนะครับขอให้ดูแลเอาใจใส่แล้วก็แนะนำนะครับนะ ให้อยู่ใน ความดูแลของผู้ปกครองนะครับ